สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่วง What's in the Bag นะครับกับผมเต Just A Golf ครับวันนี้เราก็ได้เกียรตินะฮะจากพี่ชายคนหนึ่งที่
ไม่ได้เจอกันนานครับ
ไม่เจอกันนานมากๆนะครับก็คือพี่เก่งนะครับพี่เก่งแนะนำตัวหน่อยพี่
ครับ ครับก็ผมชื่อเก่งครับตีกอล์ฟมาประมาณ5-6 ปีครับ
ใช่5-6 ปีนานๆได้มาเจอพี่แกก็ขอล้วงไม้แกหน่อยนะครับเพราะไม่ได้เจอกันตั้งแต่สมัยนู้นตอนนั้นแกยังไม่ได้ใช้ Miura เลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้นใช้
ตอนนั้นยังใช้
Titleist 710
ใช้ตัว MB ซะด้วย
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคเรามาเริ่มในไม้กันก่อนเลยกันมาเริ่มกันที่เจ้าตัวแรกเลยนะครับก็คือเจ้าตัว driver ว่าไงพี่
Driver ก็จริงๆตอนนั้นน่ะชอบรอรี่แมคคินรอยฮะแล้วตอนนั้นก็เลยซื้อไม้กอล์ฟตามหมดเลยตั้งแต่ driver ยันสมัยที่ยังเป็นอะไรนะ
ไหน909 913 915 ใช่ไหมอยู่
อ่าใช่ยังใช้ Titleist อยู่ฮะ ก็เลยใช้จนถึงทุกวันนี้อะเพราะรู้สึกว่าดีไซน์มันสีมันสวยดี
อ๋อเป็นคนชอบอะไรดำๆนึบๆดูแบบว่าเงียบๆดูแบบหรูๆ
ใช่ฮะ อ่า
คลาสสิกคลาสสิกนะฮะโมเดลที่ใช้ก็เป็นเจ้าตัว TS4
ครับชอบซีซีเล็กครับ
CC เล็กสาเหตุที่ชอบ CC เล็กคือ
มันใหญ่แล้วมันรู้สึกเกะกะ
อ๋อใหญ่แล้วเกะกะนะครับ
ใช่แบบเวลาเราจดลูกใช่ไหมเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันจะโดนตรงไหนเนี่ยถ้าเล็กๆมันก็จะต้องโดนแค่
เฉพาะลูก
อ่าใช่
ทฤษฎี เขาเรียกนะทฤษฎีตัว Impact จะต้องเล็กกว่าเป้าหมาย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีหนึ่งที่เคยใช้นะครับแล้วก็ดีสำหรับหลายๆคนที่ต้องการจะ ตีบ่อยๆซ้อมบ่อยๆนะครับแต่ไอตัว TS4 เนี่ย เหตุผลเดียวเลยเหรอว่ามันเล็กหรือว่าเอามาเรื่องสปินเรื่องอะไรด้วย
ก็เอาตรงๆนะความชอบฮะแล้วก็เราพยายามหาเหตุผลอื่นมา support เราว่าอ๋อมันลด spin นะมันช่วยนู่นช่วยนี่นะมันก็จะได้เป็นเหตุผลทำให้เราซื้อมันนะ
แต่จริงๆก็คือ
ชอบ
ชอบนะฮะ
ครับ
ตัวนี้มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ
ต้อง
ต้องสั่งด้วยนะฮะมันเป็น
อ่าใช่
MTO นะฮะ Made to Order ถ้าไม่สั่งก็ไม่มีนะครับไม่ค่อยสต็อกกัน นะฮะแล้วก็มาที่ชุดเหล็กนะครับเป็นคนที่ไม่ตีแฟร์เวย์ เพราะเหล็กตีไกลอยู่แล้วแฟร์เวย์ไม่จำเป็น
<laughs> ซื้อเหล็กไม่มีตังค์ซื้อแฟร์เวย์ครับ
ซื้อเหล็กไม่ได้ เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กยี่ห้ออะไรเอ่ย
Miura ครับ
Miura Forged นะครับเป็นรุ่น Baby ใช่ ไหม
Baby Blade ครับ
Baby Blade นะครับ
ก็จะเล็กกว่าปกติ 15%นะ
เล็กกว่าเหล็ก blade ปกติเล็กกว่าเหล็ก blade ปกตินะครับย้ำว่าเล็กกว่าเหล็ก blade ปกติ 15% ท่านผู้ชมครับมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้ครับ
อีกแล้วอะ
<laughs> ต้องชอบด้วยนะถึงจะซื้อใช้เนี่ย สีด้วยสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาจะเป็นสีดำนี่เป็นสีแบบ
ใช่ครับก็ตอนนั้นอ่ะจริงๆอ่ะตั้งใจจะซื้อเหล็กเบสชุดใหม่ชุดหนึ่งทีเนี้ยก็เลยดูตามเว็บไซต์ว่าเอ้ยเราจะเอาอันไหนดีไปเห็นตัวเนี้ยทำสีออกมาสวยมากก็เลยตัดสินใจสั่งทันทีเลยสั่งเพราะว่าเขาทำสีให้ครับ
เรนโบว์
จริงๆตอนแรกสั่งไปครั้งแรกสีไม่ถูกใจบอกเขาทำใหม่ด้วยนะ
หืม
ตอนแรกเขาถ่ายมาให้ดูแล้วสีเขาบอกว่าเนี่ยทำเสร็จแล้วนะบอกสีไม่ชอบ <laughs> แล้วก็เลยอีเมลไปบอกเขาว่าเนี่ยรู้ไหมฉันซื้อกับคุณเพราะว่าฉันอยากได้แค่สีฉันไปซื้อที่อื่นก็ถูกกว่า <laughs> แต่ฉันยอมจ่ายแพงเพราะสีเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ฉันใหม่
7K 7K
ครับ
พี่ทำงานอะไรเนี่ย <laughs> เงินเยอะจังวะสรรพากรเข้าได้นะครับ <laughs> เราเล่นไม่เป็นไร Miura เนาะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความนุ่มนะครับก็มีตั้งแต่เหล็ก3ถึง pitching เลยโหดจัดจัดโคตรโหดเลยแล้วก็ wedge 3ตัว wedge รุ่นอะไรเอ่ย
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่าเป็น Miura
แต่ มันทำสีเหมือนกันนะเรื่องสี
ซื้อเพราะสี
ใช่ฮะ
ทฤษฎีสี
โหต้องลองดูสีใกล้ๆนะมันสวยมากเลยลองดูดูดิ อื้อหือเห็นไหม
อ๋อเห็น
แต่อันนี้มันตี อาจจะตีบ่อยสีเริ่มไม่ค่อยสวย
เสียค่าทำเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ย
อย่าไปรู้เลยอะ
มีด้วยกัน3ตัวนะครับก็มี51 50 59เนาะ Putter ก็นำเสนอหน่อย Putter
Putter ก็ต้องเรียนว่าปกติเป็นคนพัต mallet ดีมาก แต่มัน ไม่สวยอ่ะมันดูแบบเหมือนคนอะไรนะไม่ professional
กูได้ชื่อคลิปแล้วพี่เอกไอพี่เก่งทฤษฎีสี
อะไรนะแบบอันเนี้ยเราก็เห็นใช่ไหมแบบไทเกอร์วูดอย่างเงี้ยเขาก็ใช้แบบนี้อะแล้วทำไมเขายังใช้อยู่ว่ามันต้องดีสิ
มันเหมาะกับเขา มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้
เราก็คิดตามอะไรนะ คือคนที่ตีเก่งเขาเลือกใช้เราก็เลือกใช้ตามเขาอะ
ทฤษฎีความน่าจะเป็น
อ๋อไม่ดีเขาจะไปใช้ทำไมฮะ นั่นแหละฮะก็เป็นเหตุผลเนี่ยนะ
ใช่ มันใช่
จริงๆยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอะชอบพัดแบบมี full offset หรือ half offset หรือยังไงก็ไม่รู้เลยอะ
รู้แค่ว่าเอาเข้าชุด
ใช่ฮะตอนนั้นก็เลือกรุ่นนี้เพราะอยากได้แบรนด์ Miura มันจะได้เข้ากันทั้งชุดแต่ว่าที่เลือกรุ่นนี้เพราะว่าสีมันได้จริงๆมันจะมีรุ่นตัวKM-005 เนี่ยที่เป็นสีอื่นก็มีอะ
คือเน้นเข้าชุดเป็นหลัก
ใช่ใช่ครับ
เน้นเข้าชุดเป็นหลักถุงก็เป็น Miura เพื่อให้เข้าชุดกับเหล็ก
โอ้แน่นอนนะถ้ามันเป็นอันอื่นก็คงรู้สึกขัดขัดนะ
ลูกกอล์ฟนะครับก็ใช้ของ Miura ไม่
อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้ใช้ Titleist ครับ
ใช้ Titleist อ๋อ
แล้วใช้สองแบรนด์นะ
ใช้ Titleist กับอะไรเอ่ย
Miura ครับหมายถึง
ไม้นะไม้แต่ลูกกอล์ฟก็คือใช้ Titleist ล้วนนะครับถุงเป็น
ใช่ ใช่ใช่ครับ
Miura นะครับถุงมือเป็นฟุตจอยหรือเป็น Miura ด้วย
อ๋อ FootJoy ครับ
ฟุตจอยอ๋อ
เพราะว่ามันใช้แล้วเปลี่ยนบ่อยนะ
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ Titleist อ่ะ
มันไม่ไหวนะ
ไม่ใช่ Titleist อ่ะ มันเหมือนกันนะมันมาแบรนด์เดียวกัน
ไม่ เอาผมใช้ผ้าครับแบบที่เป็นผ้าเพราะว่ามันอะไรนะฝนตกเปียกก็ได้เหงื่อออกก็ยังได้อะไรเงี้ย
ใช้ผ้า ลาขึ้นก็ได้
ใช่เออซักได้อะ
ชักได้ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ครับผม
ถุงก็เป็นถุงสแตนทัวร์เนาะ
ครับผม
ทั้งหมดเสียไปกี่ตังค์
โอ้ ยิ่งตียิ่งแพงครับชุดนี้มูลค่ายิ่งสูงนะ
อ๋อยิ่งตียิ่งสูง
ใช่ฮะ
นะครับใครสนใจนะครับซื้อต่อติดต่อได้นะครับที่เบอร์ <laughs> โอเคไม่มีอะไรแล้วโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ไว้เดี๋ยวเจอกันแล้วได้ไปออกรอบกันเดี๋ยวเราไปยนสวิงพี่แกหน่อยนะฮะเพราะสวิงพี่แกนี่ก็เรียกว่ารุนแรงอย่างเดียวนะครับเน้นแรงเน้นเร็วเน้นอัดนะฮะเจอกันตั้งแต่สมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับสมัยก่อนตีข่มกันสมัยก่อนเราจะตีข่มกันถ้าหลุมไหนผมขวาพี่จะชนะถ้าหลุมไหนพี่ขวาผมจะชนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวงสวิงพี่เขากันนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เขาด้วยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ไปได้หัวทิปแล้วมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้